สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ วี ที วี เป็นแอปที่ดูซีรีส์แล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปมีถอนอยู่สองอย่างก็คือการถอนที่เป็นเหรียญทองแล้วก็การถอนที่เป็นธนบัตรสีเขียว การถอนเหรียญทองขั้นต่ำหนึ่งบาท ส่วนธนบัตรถอนขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยสามสิบ วันนี้วันนี้วันนี้จะสอนการถอนเงินจากธนบัตรเข้า True Money Wallet นะคะส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมของแอปก็คือตามนี้ ในหน้าแรกค่ะ มันจะมีเมนูต่างๆให้เราทำ เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ เราก็ทำภารกิจหรือสามารถเข้าไปรับคะแนนได้ ส่วนเมนูรางวัลจะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอิน เช็คอินทุกวันเพื่อรับคะแนน แล้วก็การทำภารกิจประจำวัน การดูซีรีส์ก็ได้คะแนนนี่ตามนี้ แล้วก็ สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ใช้ใหม่ เอ่อ ถามว่าแอปเนี้ย ได้คะแนนดีไหม เท่าที่ดูได้คะแนนดี แล้วก็ หาคะแนนก็ไม่ยาก ถ้าใครมีหลายเครื่องนะ แล้วก็แนะนำว่า เออ ให้โหลด โหลดแอปเนี้ยในเครื่องที่เราไม่ ไม่ใช่เครื่องหลักเราก็ได้ เพราะว่า เวลาเราดูเราบางคนอ่ะไม่ได้สนใจที่จะดูเนื้อหา บางคนใช้วิธีการดูเพื่อที่จะสะสมคะแนน ถ้าเรามีสองเครื่อง อ่ะ แอป แอปนี้ไปอยู่ในเครื่องที่เป็นเครื่องสำรองใช่ไหม เราก็เปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะรันของเขาเองอัตโนมัติ เราก็แค่ รอปิดโฆษณาแค่นั้น อันนี้ก็เป็นทริคอีกอย่างหนึ่ง ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าหลักๆก็คือการดูซีรีส์เท่านั้น ใครที่เป็นสายซีรีส์หรือเบื่อเล่นเกม เบื่อทำแบบสอบถาม อยากดูซีรีส์แล้วได้เงินก็แนะนำตัวนี้นะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ ส่วนการถอนเงิน โปรไฟล์ตรงนี้ เดี๋ยวไปสอนการถอนนะคะ การถอนเงินในวันนี้จะขออนุญาตสอนการถอนที่เป็นธนบัตรนะ แอปนี้เขาเขียนเคลมไว้ว่าสามารถ ถอนได้โดยไม่มีเงื่อนไขก็คือว่าตรงนี้ ถึงยอดก็ถอนได้เลยไม่มีลูกเล่น นั่นหมายความว่าถ้าเราพอที่จะถอนก็คือ สองร้อยสามสิบ เราถอนได้เลย เดี๋ยวจะมาถอนนะคะ ในการถอนเงิน True Money อันนี้เขาขึ้นเองอัตโนมัติ PayPal รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนใช้แล้วมั้ง ก็นุชก็ไม่ได้ใช้ PayPal มาหลายปีแล้วอะอืม หลักๆก็คือ True Money Wallet มากกว่า True Money Wallet นะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง กดการถอนเขาบอกว่าจะใช้ระยะเวลาในการถอน หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการ อ่า ถอนได้เพียงแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น ประมาณนี้ ส่วนการถอนเงินกดตรงนี้ค่ะ ใส่เบอร์ wallet ใส่ชื่อใส่นามสกุล อันนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปกดตรงนี้ส่งข้อมูล เขาบอกว่าถอนเงินสดไปที่เบอร์นี้ใช่ไหม ชื่อนี้ใช่ไหม ถ้าใครเขียนไม่ถูก กลับไปแก้ไขได้ แต่ถ้าเรามั่นใจเรากดที่ตกลงได้เลย นี่ค่ะ การส่งสำเร็จคาดว่าจะได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ตอนนี้คะแนนของเราลดแล้วนะคะ แอปดูซีรีส์ก็ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่หาคะแนนง่าย ก็คือว่าเราเราไม่ต้องทำแบบสอบถาม เราไม่ต้องเล่นเกม เพียงแค่ดูซีรีส์เลื่อนดูไป บางตัวเราก็อ่านอ่านซับเอา บางตัวเราก็ไม่อ่าน อย่างเงี้ย คืออย่างที่บอกค่ะว่า แอปหาเงินออนไลน์มันมีหลายอย่าง มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะทำอันไหน ถ้าเรา ถ้าเราชอบแอปที่ได้เงินง่ายๆ ก็มีแอปเดินก็มี แอปดูซีรีส์อย่างงี้ก็มี แต่ถ้าเราอยากได้แอปที่ได้เงินเยอะๆ ก็แบบสอบถาม เพราะว่าแอปทำแบบสอบถามได้เงินดีกว่าแอปพวกนี้ แต่ว่ามันก็บางคนอาจจะมองว่ายากไง แต่ถ้าเราอยากได้เงินจากแอปเกม เงินจากแอปเกมได้น้อยกว่านะ แต่ว่ามันมันสนุก เราเราเราเลือกได้ว่าเราอยากจะหาเงินออนไลน์ยังไง แต่ถ้าอะไรก็ได้เหมาะเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้เราทำนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะสำหรับแอปฟรีอ่า วิกทีวีตัวนี้ว่าเขาจ่ายจริงไหมก็กดติดตามไว้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามียอดเงินเข้าเดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตให้ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นก็ลองดูหน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ หน้าโปรไฟล์มีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เลือกเอาว่าเราอยากจะหาเงินยังไง ก็เลือกเอาที่เราสะดวกและก็สบายใจที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับการสอนการถอนเงินจาก วิที วี เข้า True Money Wallet ใครชอบกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปถัดไปหลังจากที่มียอดเงินเข้านะ